เด็กๆคะวันนี้นะคะจะมีแบบฝึกหัดอยู่สองแบบฝึกหัด ซึ่งเราจะเรียนในเรื่องส่วนต่างๆของพืชนะคะ แบบฝึกหัดอันแรกจะเป็นส่วนประกอบของรากนะคะ วิธีทำให้นักเรียนใส่ชื่อใส่นามสกุลชั้นเลขที่ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะ ดูหน้าจอนะลูกนะ ใส่ชื่อเลขที่ชั้นให้เรียบร้อย วิธีการทำให้นักเรียนนำภาพตรงนี้นะคะ มันย้ายได้ ให้นำไปแปะลงตามส่วนต่างๆของของรากนะคะ นี่เดี๋ยวเราเรียนเสร็จเราก็จะรู้ว่าส่วนประกอบส่วนไหนทำหน้าที่อะไรนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วหนูกด finish นะลูก กด finish แล้วใส่ชื่อเลขที่ชั้นอีกหนึ่งรอบ แล้วก็กดคำว่า send ส่งไปหาครูตูนนะคะ เสร็จเรียบร้อยหนูก็จะมีคะแนนขึ้น ใครได้คะแนนน้อยหนูก็กลับมาทำใหม่นะคะ ใครได้น้อยต่ำต่ำกว่าหกก็กลับมาทำใหม่ได้นะคะ ต่อไปใบงานใบที่สองจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นส่วนประกอบของดอก เหมือนเดิมนะคะ แยกสีเขาแยกสีให้แล้วนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบต่างๆของดอกและก็หน้าที่หน้าที่ของเขานะคะ ตรงนี้มันจะมีภาษาอังกฤษด้วย สติกมาตรงนี้ก็คือยอดเกยอดเกสร ยอดเกสรตัวเมียนะคะ เพศเมีย ตรงนี้จะเป็นเกสรเพศเมียนะคะ ตรงนี้จะเป็นกลีบเลี้ยง และอันนี้จะเป็นฐานรองดอก ดูตามนะคะ อันนี้จะเป็นออวุล อันนี้โอวารี่ก็คือรังไข่นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นอับเล อับเรนูนะคะ อับเรนู และตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกลีบ กลีบดอกนะคะ สีเขียวๆตรงข้างล่างจะเป็นกลีบเลี้ยง ข้างบนที่เป็นสีๆจะเป็นกลีบดอกนะคะ ส่วนหน้าที่ต่างๆ เดี๋ยว เดี๋ยวเรียนเสร็จนะคะ นักเรียนค่อยมาทำนะคะ หน้าที่เขาก็จะบอกเป็นตัวสีเขียวๆ ให้นักเรียนนำไปเติมในช่องว่างในกล่องข้อความนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเหมือนเดิมหนูก็กด finish แล้วก็ใส่ชื่อเลขที่ชั้นย้ำนะคะ ใส่ชื่อเลขที่ เลขที่ แล้วก็ชั้น เป็นชื่อจริง นามสกุลจริง ไม่ใส่ชื่อเล่นนะคะ กด send เสร็จเรียบร้อยแล้ว คะแนนก็จะโชว์ให้เด็กเด็กดูว่าเด็กๆได้เท่าไหร่นะคะ แล้วครูตูนจะไปเช็คใน mailbox ของครูตูนว่านักเรียนคนไหนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ใครที่ทำได้น้อยเหมือนเดิมนะคะ กลับมาทำใหม่ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำนะลูกนะ ไม่ไม่ได้ยากนะคะ โอเคนะคะ อันนี้เป็นส่วนของแบบฝึกหัดวันนี้มีสองแบบฝึกหัดนะคะ ต่อไป อ้าว นี่วันนี้เราจะเรียนเรื่องส่วนต่างๆของพืชดอกนะคะ คุณครูแชร์ แชร์ลิงก์ ให้แป๊บนึงนะคะ อ่ะ ดูนะคะ เมื่อครั้งก่อน ครั้งก่อนเราทำแบบฝึกหัดเรื่อง เรื่อง เรื่องพืชใบเลี้ยงคู่กับพืชใบเลี้ยงเดี่ยวไปแล้วใช่ไหมลูก สี่ทับสอง ทำไปแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้วันนี้จะเป็นจะเป็นในเรื่องของส่วนต่างๆของของดอกนะคะ ส่วนแรกไม่ใช่ส่วนต่างๆของดอกส่วนต่างๆของพืชนะคะ พืชจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างส่วนแรกนะส่วนแรกจะประกอบไปด้วยรากนะคะรากก็จะทำหน้าที่ ทำหน้าที่นะคะดูดน้ำและแร่ธาตุในดินไปเลี้ยงยังส่วนต่างๆของของพืชนะคะ และก็ มีหน้าที่ในการยึดลำต้นให้ตั้งตรงบนดิน โดยที่รากเจริญเติบโตตารากเนี่ยจะเจริญเติบโตตามแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นก็หมายถึงว่ามันจะชอนชัยลึกลงไปในดินเรื่อยๆนะคะรากส่วนใหญ่จะไม่มีคลอโรฟิลล์รากส่วนใหญ่ไม่มีคลอโรฟิลล์นะคะ ทีนี้ รากเนี่ย ถ้าแบ่งการกระจาย
พ่อ หนูตัว
ของรากในดิน ก็จะแบ่งเป็นรากแก้วรากแขนงแล้วก็รากฝอยในสไลด์จะมีรากแก้วกับ กับรากฝอยนะคะเดี๋ยวคุณครูวาดให้ดู
โตกับโกงอ่ะ
รากแขนงเป็นอย่างไร นะคะ อ่ะ มาดูนะคะรากแก้วจะเป็นรากที่ ออกมาจากเมล็ดพืชเป็นรากแรก ลักษณะของรากแก้วเขาจะข้างบนเขาจะใหญ่นะคะข้างบนก็จะเป็นส่วนของลำต้นนะคะลูกนะ ส่วนของลำต้นอ่ะ อันนี้เป็นรากแก้วรากเขาจะใหญ่นะคะรากแก้วส่วนใหญ่จะเจริญออกมาจากเมล็ด แตกออกจากรากแก้วมา จะเป็นรากแขนง นะคะ แตกออกจากรากแก้วมาจะเป็นรากแขนง อ่ะ นะคะเสร็จเรียบร้อยแตกออกมาจากรากแขนงอีก เล็กๆเล็กๆแยกออกมาจากรากแขนง นั่นหมายถึงรากฝอยนะคะ รากฝอย อ่ะ รากแก้วเนี่ยจะใหญ่ ลักษณะจะใหญ่และก็ตรงนะคะ เป็นรากเดียวที่เกิดขึ้นเป็นรากแรกก่อนนะคะ โคนรากโคนรากอยู่ตรงนี้ โคนรากจะใหญ่นะคะ ปลายรากจะเรียวลงมาข้างล่างข้างล่างนะคะ ปลายรากจะเรียว รากแก้วงอกออกมาจากเมล็ดพบในพืชใบเลี้ยงคู่เท่านั้นนะคะ ต่อไป รากแขนงจะเป็นส่วนที่แยกออกมาจากรากแก้วนะคะ แยกออกมาจากรากแก้ว สุดท้ายจะเป็นระบบรากฝอย รากฝอยเป็นรากเล็กๆที่แยกออกมาจากรากแขนงนะคะ รากฝอย แบบนี้นะคะ รากฝอยเนี่ยจะแผ่กระจายไปทุกทิศทางรอบอาณาเขตของรากเลยนะคะ งอกออกมาจากรากแก้วและรากแขนงนะคะ รากฝอยจะเป็นรากเล็กๆนะลูกนะ ขนาดสม่ำเสมอ นะคะ ตลอดความยาวราก พบในพืชใบเลี้ยงเดี่ยว พืชใบเลี้ยงคู่จะแยกออกมาจากรากแขนงและรากแก้ว แต่ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะเป็นรากฝอยอย่างเดียวนะคะ ถ้าเป็นรากแขนงจะเป็นเอ่อถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะเป็นรากฝอยอย่างเดียวนะคะ จำดีๆนะคะ ต่อไป ต่อไป รากที่มีสมบัติพิเศษ สมบัติพิเศษก็คือ สมบัติอย่างอื่นที่นอกเหนือจาก
Teacher.
I B English time with your teacher, Teacher Lisa.
ใครเปิดไมค์คะ ปิดไมค์ให้คุณตูนหน่อยนะคะ
In today's lesson, we will learn
Come
all about the letter A.
on.
อ่ะ โอเค รากที่มีสมบัติพิเศษนะลูก ก็คือมีหลายอย่าง สมบัติพิเศษเนี่ย สมบัติแรกก็คือทำหน้าที่สะสมอาหาร รากเขาจะไม่มีข้อไม่มีป้อง แล้วก็ไม่มีตานะคะ ลักษณะจะอวบอย่างเช่นแครอท แครอทส่วนที่เราเอามากินมันเป็นรากของมันนะคะ เป็นรากที่ใช้สะสมอาหารนะคะ กระชาย มันแก้ว มันสำปะหลัง รากเหล่านี้จะสะสมอาหารจำพวกแป้งนะคะ ต่อไป ต่อไปรากที่มีหน้าที่ค้ำจุน รากที่มีหน้าที่ค้ำจุนเนี่ยจะพยุงค้ำจุนให้ลำต้นเนี่ยไม่โอนเอียงไปมานะคะ ให้ลำต้นมั่นคง รากชนิดนี้จะงอกออกจาก ข้อของลำต้น ที่อยู่เหนือดิน เขาจะกางกางรากออกมานะคะ อย่างเช่นต้นโกงกาง ต้นข้าวโพดนะคะ อันนี้เป็นรากข้าวโพดนะคะ เนื่องจากข้าวโพดเนี่ยเป็นระบบรากฝอย เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีรากที่ออกมาตรงข้อข้างบนอีกนะคะ มีรากออกมาข้างบนอีกเพื่อค้ำจุนเพื่อค้ำจุนลำต้นเขาไม่ให้ลำต้นเขาโค่นล้มได้ง่ายนะคะ ต่อไป ต่อไปรากที่หายใจได้ รากที่ใช้ในการหายใจจะเป็นรากอากาศนะคะเป็นรากชนิดที่แตกแขนงออกจากรากใหญ่และโผล่ปลายรากขึ้นมาเหนือพื้นดินเพื่อรับน้ำและอากาศอย่างเช่นต้นลำพูต้นแสมนะคะ รากที่ยึดเกาะ จะพบในไม้เลื้อยนะคะไม้เลื้อยโดยงอกออกจากข้อป้องของลำต้นเขาออกมาแล้วไปยึดเกาะกับเสาหรือไม้อื่นๆเพื่อไต่ขึ้นไปด้านบนนะคะอย่างเช่นพลูด่างพลูด่างเขาก็จะมีรากออกมาตามข้อเคยเคยเห็นพลูด่างใช่ไหมลูก นักเรียนคะเคยเห็นพลูด่างใช่ไหมลูกเคยเห็นไหมคะ ต้นพลูด่าง นี่นะคะต้นเป็นแบบนี้นะคะรากของเขาจะออกมาตามข้อนะคะต้นพริกไทยนะคะเขาส่วนใหญ่จะเป็นไม้เลื้อยนะ ที่ใช้รากยึดเกาะต่อไปใช้รากในการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะก็จะเป็นรากที่แตกแขนงมาจากลำ ลำต้นนะคะแล้วห้อยลงมา ห้อยลงมา ในอากาศนะคะบริเวณปลายรากของเขาจะมีคลอโรฟิลล์นะคะสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้เช่นรากของกล้วยไม้นะคะ รากของกล้วยไม้แล้วก็รากของต้นไทรนะลูกนะ รากกล้วยไม้และรากต้นไทรนะคะสามารถสังเคราะห์แสงได้นะคะต่อไปส่วนประกอบที่สองส่วนประกอบที่สองของ ของพืชนะคะเป็นส่วนของลำต้น เป็นส่วนของลำต้นนะคะ ลำต้นเนี่ยเป็นส่วนที่เจริญขึ้นมาเหนือพื้นดิน เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยในการลำเลียงน้ำและอาหารไปยังส่วนต่างๆของพืชนะคะทำหน้าที่เป็นแกนที่ตั้งตรงนะคะสำหรับพยุงอะไรบ้างพยุงกิ่งพยุงก้านพยุงใบพยุงดอกนะคะเพื่อให้ได้รับแสงแดดมากที่สุดนะคะ ลำต้นของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะเป็นลักษณะตั้งตรงขึ้นไปแล้วก็จะมีข้อป้องมีตามันด้วยนะคะส่วนลำต้นของพืชใบเลี้ยงคู่จะเป็นลำต้นที่มีกิ่งมีก้านมีสาขานะคะ ต่อไปคุณสมบัติของลำต้นที่มีคุณสมบัติพิเศษ อันที่หนึ่งคุณสมบัติที่เขาเรียกว่าเง่านะคะเง่า เง่าเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในดินอยู่ใต้ดินจะเป็นลำต้นของเขานะคะเนี่ยเป็นลำต้นที่อยู่ใต้ดินมีลักษณะขนานกับผิวดินนะคะ พวกขิงพวกข่าพวกนี้นะคะ เวลาตามข้ออาจจะมีใบที่เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลตรงนี้เรียกว่าตามข้อของเขานะคะ เป็นใบของเขานะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอย่างเช่นขิงขมิ้น ว่านนะคะกล้วยนะคะ ต่อไป ลำต้นที่เป็นหัวเทียมกับเป็นหัวแท้ นะคะ หัวเทียมเนี่ยลำต้นอันเนี้ยมันสำปะหลังนี้เขาเรียกว่าลำต้นของเขานะคะ อยู่ใต้ดิน นะคะจำนวนปล้องจะมีอยู่ สามสี่ ปล้อง มีลักษณะอวบอ้วน เช่นเออมันฟัมันฝรั่งนะคะ คุณครูพูดผิดนะคะ ไม่ใช่มันสำปะหลังนะคะ มันฝรั่งนะคะ ลำต้นอยู่ใต้ดิน อันนี้เป็นหัวเทียม แต่ถ้าเป็นหัวแท้ลำต้นที่อยู่ใต้ดินจะมีลักษณะตั้งตรง อย่างเช่น ต้นเผือกนะคะ เขาบอกว่าจะมีข้อป้องนี่ เราก็จะเห็นหัวเผือก มีลักษณะเป็นขั้นเป็นข้อเป็นปล้องเป็นปล้องแบบนี้นะคะ ตามข้อก็จะมีใบเป็นเกล็ดบางๆ อย่างเช่น เช่นเผือกนะคะ อันนี้เป็นหัวแท้ หัวแท้ ถ้าหัวเทียม มันจะมีต้นที่โผล่ออกมาจากบนดินด้วยนะคะ มันฝรั่งเนี่ย ใบมันจะอยู่บนดินนะคะ ต่อไป ลำต้นที่เป็นหัวกลีบนะคะ หัวกลีบเป็นลำต้นที่ตั้งตรงนะคะ มีใบเป็นเกล็ดซ้อนกันหลายๆชั้นห่อหุ้มลำต้นจนกลายเป็นหัวขึ้นมา ทำหน้าที่ในการสะสมอาหารเช่น หัวหอม หัวกระเทียมนะคะ หัวหอม หัวกระเทียม รู้จักหอมไหมคะ อันนี้เป็นหอมแดง นักเรียนสามารถเพาะหอมแดงได้ง่ายๆเลย โดยใช้ขวดน้ำ ขวดน้ำเปล่าของเรานี่แหละค่ะ เมื่อกินเสร็จแล้วนะคะ แล้วหนูก็เอาน้ำใส่ เอาเดี๋ยวคุณครูวาดให้ดูนะคะ ใครใครอยากทดลองนะ ทดลองเองได้นะคะ ขวดน้ำลักษณะของขวดน้ำก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม อ่ะ หนูก็เอาฝาขวดออกแล้วเอา ใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำไปประมาณเท่านี้ ประมาณเท่านี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาหัวหอมเนี่ยค่ะ หัวหอมที่ยังไม่ได้ผ่าแบบนี้นะคะ หัวที่ยังไม่ได้ผ่านะคะ เอามาวางข้างบนนี้ และสังเกตการเปลี่ยนแปลง เขาจะงอกรากออกมา เขาจะงอกรากออกมา ข้างล่าง ใครอยากทดลองไว้ทดลองได้นะคะ ว่ามันจะงอกจริงไหมนะคะ ต่อไป ลำต้นที่ใช้เขาใช้ลำต้นสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ลำต้นเขาจะมีสีเขียวนะคะทำให้สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ อย่างเช่นผักบุ้งนะคะ เห็นไหมผักบุ้งจะมีสีเขียวตลอดทั้งใบทั้งลำต้นเลย เพราะฉะนั้นเขาสามารถใช้ลำต้นในการ สังเคราะห์แสงหรือสร้างอาหารได้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนที่สามส่วนประกอบของพืชส่วนที่สามเป็นส่วนของใบ ใบเนี่ยเป็นส่วนที่เจริญเติบโตออกไปบริเวณด้านข้างนะคะ อาจจะแตกไปจากข้อของใบหรือป้อง หรือแตกออกไปจากลำต้น หรือแตกออกไปจากกิ่งนะคะ ใบก็จะมีลักษณะเป็นแผ่นบางๆ มีสีเขียวนะ มีรูปร่างและลักษณะแตกต่างกันออกไปนะคะ ตามลักษณะของพืช นะคะ ใบที่มีสีเขียวเนี่ยจะมีสารอยู่ชนิดหนึ่งเรียกว่าสารคลอโรฟิลล์คลอโรฟิลล์เนี่ย จะสามารถดูดพลังงานแสงให้มาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ สังเคราะห์แสง สังเคราะห์ด้วยแสงหรือสร้างอาหารได้นะคะ อาหารที่ได้อาหารที่พืชสร้างได้ส่วนใหญ่จะเป็นจำพวกน้ำตาลนะคะ น้ำตาลกลูโคสนะคะเป็นพวกแป้งนะคะ หน้าที่ของใบจะสร้างอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วจะหายใจแล้วก็คายคายน้ำคายแก๊สนะคะ อ่ะใบทำหน้าที่สร้างอาหารเพราะมีคลอโรฟิลล์เนาะ ซึ่งใช้คลอโรฟิลล์อย่างเดียวสร้างอาหารก็ไม่ได้ต้องใช้แสงใช้น้ำใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ก็จะได้อาหารจำพวกแป้งหรือน้ำตาลไปสะสมอยู่ในลำลำต้นให้ต้นเจริญเติบโตนะคะ ต่อไปใบทำหน้าที่ในการคายน้ำใบจะคายน้ำได้เมื่อไหร่และ จะ เอ่อจะหยุดคายน้ำเมื่อไหร่ที่ใบจะมีปากใบนะคะ ปากใบลักษณะของปากใบ จะมันก็จะจะเป็นแบบเหมือนมีรูแบบนี้ค่ะ ดูที่มือครูตูนนะ เวลาเวลาน้ำมาก น้ำมากปากใบเขาก็จะเปิดเพื่อคายน้ำ ออก ออกไปข้างนอกนะคะ เมื่ออากาศชื้นๆหรือหรือเมื่อฝนตก อยู่ตลอดเวลาพืชก็จะมีการคายน้ำเพื่อรักษาสมดุลลำต้นเขาไม่ให้มีน้ำมากเกินไปเพื่อไม่ให้ลำต้นและรากของเขาเน่านะคะ ถ้าถ้า อากาศร้อน ฤดูแล้งปากใบเขาจะปิด ต้นไม้บางชนิดจะผลัดใบทิ้งเหลือแต่ลำต้นเพื่อลดการคายน้ำนะคะ เพื่อลดการคายน้ำเพื่อรักษาชีวิตของลำต้นเขาให้ให้อยู่ให้ได้นะคะ ปากใบจะปิด นะเมื่ออากาศร้อนๆแล้ว ลำต้นของเขาก็จะไปใบของเขาเนี่ยก็จะทำให้รากเนี่ย ดูดน้ำขึ้นมายังลำต้นมากขึ้นถ้าอากาศร้อนแต่ถ้าอากาศชื้นๆอย่างเงี้ยก็จะคายน้ำออกมาทางปากใบนะคะ ต่อไปใบทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สอย่างที่เคยสอนไปนะคะ ใบเนี่ยจะรับเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง เมื่อพืชนำไปใช้แล้วคาร์บอนไดออกไซด์ที่พืชนำไปใช้ จะกลายไปเป็นน้ำตาลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้แก๊สออกซิเจนคายออกมาทางปากใบออกมาสู่สิ่งแวดล้อมให้เราได้ใช้หายใจนะคะออกซิเจนแล้วพืชก็ยังหายใจ พืชก็หายใจโดยใช้แก๊สออกซิเจน สิ่งที่สิ่งที่นักเรียนต้องจำก็คือ พืชใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจ และใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการคาเอ้ยไม่ใช่ในการ สร้างอาหาร พืชใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจนะคะ แล้วใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไปสร้างอาหาร สร้างอาหารเสร็จแล้วแล้วเขาจะคายออกซิเจนออกมาสู่สิ่งแวดล้อม ให้มนุษย์และสัตว์ได้ใช้ต่อไปนะคะ ต่อไปส่วนที่สี่เป็นส่วนของดอกฟังดีๆนะคะ ในส่วนของดอกเนี่ยจะมีแบบฝึกหัด ส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดจะมีแค่ส่วนของรากกับส่วนของดอกนะคะ ดอกเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในพืชดอก เมื่อพืชเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว เขาจะออกดอกนะคะ เพื่อใช้ในการสืบพันธุ์ ดอกของพืชแต่ละชนิดก็จะมีลักษณะสีสันแตกต่างกันออกไป บางชนิดก็มีกลิ่นหอม บางชนิดก็ มีกลิ่นที่แตกต่างกันออกไปนะคะ มีน้ำหวาน มีรสชาติของน้ำหวานเพื่อช่วยให้ล่อแมลง บินมาจับที่ดอก แล้วเท้าของแมลง ไปแตะ ไปแตะลงบน อับละอองเรนูนะคะ ไปแตะที่อับละอองเรนูแล้ว แล้วเขาก็จะบินไปจับ กินน้ำหวาน เพื่อ เอ่อไปดูดกินน้ำหวานแล้วเท้าของเขาอ่ะที่ไปแตะละอองเรนูมา ที่เป็นเกสรเพศผู้ จะไปตกลงบนยอดเกสรเพศ เพศเมียนะคะ
คุณครูปิดคุณครูปิดไมค์ครับ
อ้าว มาแล้วนะคะ คุณครูปิดไมค์นะคะ เมื่อกี้ จัดการกับแพรวาแป๊บหนึ่งอ่ะ ทีนี้ ทีนี้นะคะ ส่วนประกอบ ส่วนประกอบของดอกจะประกอบไปด้วยสี่ส่วนใหญ่ๆนะคะ สี่ส่วนใหญ่ๆได้แก่กลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสร เพศผู้หรือเกสรตัวผู้นะคะเกสรเพศเมียหรือเกสรตัวเมียโดยจะเรียงลำดับจากชั้นนอกไปชั้นในนะคะเดี๋ยวเราไปดูทีละ ทีละส่วนประกอบกันนะคะ ส่วนประกอบอันแรกนะคะก็คือกลีบเลี้ยงกลีบเลี้ยงจะอยู่ในด้านนอกสุดนะคะ ส่วนส่วนที่ไม่ได้มีในสไลด์ตรงนี้เดี๋ยวคุณครูเขียนให้นะคะ มันจะมีไปตอบในคำถามในส่วนของใต้ของกลีบเลี้ยงตรงนี้เรียกว่าฐานรองดอกนะคะ ฐานรองดอกนะลูกนะ ฐานรอง แป๊บหนึ่งนะคะ ฐานรองดอกนะคะ ฐานรองดอกเนี่ย จะทำหน้าที่ในการ ในการรองรับ รองรับดอกทั้งหมดนะคะ อุ้ยเหลืออีกสิบนาที อ่ะรองรับดอกทั้งหมดไว้นะคะฐานรองดอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วตรงที่ลูกศรชี้ไปนะคะตรงนี้นะคะ สีเขียวๆเนี่ยจะเป็นกลีบเลี้ยงกลีบเลี้ยงเนี่ยจะทำหน้าที่ปกป้องป้องกันดอกจากแมลงเมื่อเขายังอ่อนอยู่เมื่อดอกยังตูมอยู่นะคะ กลีบเลี้ยงนะคะต่อไปกลีบดอกกลีบดอกจะมีสีสันสวยงามเพื่อช่วยล่อแมลงนะคะ กลีบดอกจะมีสีสันสวยงามช่วยล่อแมลงนะคะ ทำให้ละอองเกสรตัวผู้เนี่ยติดไปกับขาแมลงไปผสมกับเกสรตัวเมียนะคะของดอกอื่นได้นะคะ เมื่อตอนที่ดอกตูมอยู่ ยังไม่กินค่ะเอาไป อ่ะ เมื่อดอกตูมอยู่จะช่วยห่อหุ้มเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียเอาไว้นะคะกลีบดอกนะคะ ต่อไป ต่อไป เกสรเพศผู้เกสรเพศผู้จะมีส่วนประกอบก็คือ ก็คือตรงนี้เป็นก้าน ก้านชูอับเรนูนะคะหรือก้านชูเกสรเพศผู้ส่วนข้างบนนี้เป็นอับเรนูจะมีละอองเรนูอยู่ซึ่งละอองเรนูนี้จะเป็น จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ละอองเรนูจะสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะ
ครับผม
ตรงนี้เรียกว่าอับละอองเรนูจะสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้จำไว้ดีๆนะลูกนะ เดี๋ยวไปตอบคำถามนะคะ ต่อไป ต่อไปนะคะ ต่อไปเกสรเพศเมียเกสรเพศเมียลักษณะจะตั้งตรงนะคะตั้งตรงอยู่ตรงกลางเลยอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางเลยนะคะตรงนี้นะคะเขาก็จะมีเหมือนกับลักษณะเหมือนกับ น้ำนะคะ น้ำ อยู่ปลายสุดของของบนยอดเกสรตัวเมียนะคะ ก็จะมีปุ่มๆแบบเป็นขนๆมีเหมือนกับน้ำนะคะ อยู่ตรงนี้เพื่อรองรับการติดของเกสรเพศผู้นะคะละอองเกสรเพศผู้ ตรงส่วนของตรงนี้เราจะเรียกว่าอ่าแป๊บนึงนะคะส่วนของ ตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าเกสรเพศเมียตั้งแต่ข้างบนถึงข้างล่างเนี่ยเราเรียก เราเรียกว่าเกสรเพศเมียแต่ถ้าข้างบนอย่างเดียวเรียกว่ายอดเกสรเพศเพศเมีย นะ ข้างบนอย่างเดียวเรียกว่ายอดเกสรเพศเมียนะคะเดี๋ยวต้องไปตอบคำถามนะคะ ส่วนประกอบของเกสรเพศเมียก็จะมียอดเกสรเพศเมียมีหลอดละอองเรนูงอกออกมานะคะข้างในจะเป็นรังไข่
เออ ไม่ยุ่งกับ
จะเป็นรังไข่นะคะ ข้างในจะเป็นรังไข่ ในรังไข่ก็จะมีออวุลนะคะ ในส่วนของรังไข่ก็จะเจริญไปเป็น ผลนะคะ ในรังไข่นะคะ ส่วนของรังไข่เนี่ยจะเจริญไปเป็นผล แล้วก็ไปเป็นเมล็ดนะคะ ออวุล ในส่วนของออวุลนะคะ อันนี้เป็นเกสรเพศเมียนะคะลูก อันนี้ประเภทของดอก ประเภทของดอกถ้าใช้ถ้าใช้ลักษณะของดอกเป็นเกณฑ์ก็จะสามารถแบ่งเป็นดอกครบส่วนกับดอกไม่ครบส่วน ครบส่วนก็หมายถึงครบทั้งสี่ส่วนนะคะ ครบทั้งสี่ส่วนเลย อย่างเช่น สี่ส่วนมีอะไรบ้าง มีกลีบดอก กลีบเลี้ยงนะคะ มีกลีบดอก กลีบเลี้ยง เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย อันนี้เป็นดอกครบส่วน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งเหมือนมันเหมือนกันนะคะ ก็คือดอกสมบูรณ์เพศ มีทั้งเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียใน ในดอกเดียวกันนะคะ อย่างเช่นดอกดอกกุหลาบ ดอกชบา ดอกมะเขือ ดอกพริก ดอกผักบุ้งชงโค อัญชัน มะลิ เป็นต้นนะคะ ต่อไปดอกไม่ครบส่วนหรือดอกไม่ไม่สมบูรณ์ ดอกไม่สมบูรณ์เนี่ยจะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไป อย่างเช่น อย่างเช่นแตงกวา บวบ ตำลึง มะละกอ ข้าว ข้าวโพดนะคะ มันจะไม่ครบส่วน มะยมนะคะ อย่างต้นมะยมบางบ้าน บางบ้านมะยมออกเยอะมาก แต่บางบ้านต้นมะยมมีต้นมะยมเหมือนกัน แต่มะยมไม่ออกเลย อันนั้นเป็นต้นตัวผู้นะคะ มะยมมันจะออกต้นตัวเมียนะคะ มันมีดอก ต้นตัวผู้ก็มีดอก นะคะ มันต้องไปผสมพันธุ์กันมันถึงจะเกิดผลนะคะ อ่ะถ้าถ้าใช้ลักษณะของดอกเป็นเกณฑ์ เมื่อกี้ก็บอกแล้วเนาะว่าเป็นดอกสมบูรณ์เพศกับดอกไม่สมบูรณ์เพศ ดอกสมบูรณ์เพศก็คือดอกที่มีเพศเกสรเพศผู้กับเกสรเพศเมียในดอกเดียวกัน อย่างเช่นดอกชบา ดอกชบาดูง่ายมาก เกสรเพศผู้ก็จะเป็นสีเหลืองๆนะคะ เกสรเพศเมียก็จะเป็นตุ่มๆสีแดงๆนี่นะคะ ถ้าเกสรเพศผู้ ตกลงไปยอดเกสรเพศเมียเขาก็จะเกิดการเลาะงอกของหลอดละอองเรณูไปยังรังไข่ เกิดการปฏิสนธิที่รังไข่ นะคะ ก็จะเกิดผลขึ้นมานะคะ ต่อไป ต่อไป ดอกไม่สมบูรณ์เพศก็คือ จะขาดจะขาดเพศใดเพศหนึ่งไป บางต้นจะเป็นต้นดอกตัวผู้ บางต้นจะต้องจะเป็นดอกตัวเมีย อย่างฟักทอง ฟักทองจะมีต้นดอกตัวผู้กับดอกตัวตัวเมียนะคะ ถ้ามีต้นใดต้นหนึ่ง จะไม่สามารถออกผลได้นะคะ จะไม่สามารถออกผลได้ เช่นบวบฟักทองมะละกอก็เหมือนกันค่ะ ถ้าบ้านหนูมีต้นตัวผู้
ครูครับ
มะละกอบ้านหนูจะไม่มีผลเลย แต่ถ้าบ้าน
ครูครับ
หนูเป็นต้นตัวเมียก็จะ มี มีผล ใครจะถามคะ
วันนี้มีใบงานไหมครับ
มีใบงานสองใบงานค่ะ เดี๋ยวครูส่งให้ท้ายคาบค่ะ โอเคไหมคะ
ครับ
อ่ะรอนะคะ รอวิดีโอไปพร้อมกับใบงานนะลูกนะ เพราะเพื่อนที่ไม่ได้เข้าเรียนจะได้ดูด้วยนะคะ
ครับ ครับ
โอเค จบแล้ว เดี๋ยวมาดูเรื่องของใบงานอีกรอบนึงนะคะ เหลือเวลาอีกประมาณสามนาทีนะคะ